คุยเพลินเมืองไทย
ถึงเวลาตอบจดหมายกันแล้วคุยเพลินเมืองไทยช่วงนี้นะคะเราจะมีรุ่นใหญ่วัยเพลินเขียนจดหมายมาถามนะคะก็สามารถจะส่งมาได้เลยนะคะทุกคำถามมีคำตอบหรือคุณจะโพสต์ไว้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook เพลินทีวีก็ได้พร้อมวงเล็บว่าคุยเพลินเมืองไทยซะหน่อยเพราะงั้นทุกคำถามอย่างที่บอกมีคำตอบแล้วก็จะได้รับของที่ระลึกด้วยอย่างวันนี้นะคะเป็นจดหมายคุณพิริยาอยู่กรุงเทพอายุยังไม่เยอะเลยคุณพิริยาชัยชนะ บอกว่า สวัสดีค่ะคุณหนิงอาจารย์วิโรจน์และคุณตั๊กนะคะ
ไอ้
<laughs> อยากเรียนปรึกษาดังนี้ดิฉันเป็นคนแพ้ผมเพราะปัจจุบันเนี่ยอายุสี่สิบสามเท่านั้นแต่ต้องย้อมผมบ่อยมากอยากทราบว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่าปัจจุบันดิฉัน ดิฉันย้อมผมโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสมุนไพรแต่ข้อเสียคือต้องย้อมบ่อย
อืม
แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาย้อมหน่อยขอบคุณมากช่วยให้คำตอบด้วย ย้อมผมโดยใช้สมุนไพร ถ้าเราผมขาวเราจะย้อมไหมอ่ะเราก็ต้องย้อมนะพี่หนิง
อืม
เออแต่ก็มีทั้งสองอย่างอะ
อืม
ถ้าหากว่าต้องมันก็คือต้องยอม
ก็ต้องย้อม
ถ้าบอกว่าเออฉันไม่เป็นไรฉันเป็นธรรมชาติเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ได้เกี่ยวว่าเครียดมากทำให้หัวงอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมว่า
อ่ะ ค่ะ
ที่โบราณเรียกแพ้ผม แต่จริงๆแล้วมันเป็นพันธุกรรมมาต่อเนื่องกันมาว่าเรื่องโครงสร้างของ
แพ้ผม ค่ะ
ของสีของเส้นผมมันบกพร่องเพราะงั้นวิธีการที่จะย้อมบ่อยๆผมก็ไม่เห็นด้วย
อ่า
ว่าถ้า ย้อมแล้วเว้นวรรคไปหน่อยปล่อยให้ขาวเต็มที่แล้วค่อยย้อมใหม่
ไม่ยอมอืม
หรือไม่ก็ถ้าเผื่อจะแนะนำว่าเออแต่บางทีมันอาจจะไปสกปรกอะไรตรงอื่นแต่ว่าใช้มันน้อยๆหน่อยสีที่เล่นงิ้วของนางเอกผมเนี่ย
อืม
มันจะเป็นมาจากธรรมชาติ
เหรอ
เออ
เออแล้วมันย้อมแล้วมันติดไหมฮะ
เออ
อ่าก็ลองดู
เขาเรียกสีอะไร
ไม่มีนะ
เขาเขาเขาสีดำกันที่ทาหน้าทาอะไรพวกเนี้ยเป็นสี
สีดำ อุ้ย
อืมอืม
ธรรมชาติหรือว่าสีแดงสี
เอาเนี่ยมัสคาร่าปัดขนตาผู้หญิงอะ
หรือปาก อันนั้นมันนั่งปัดกันพอดีตังหมดตังหมดพอดีหมดธนา
ว่า เละเทะ ใช่เ
<laughs>
คาร
ห็นหน้าได้ไหมเห็นหน้า
อันนี้มันเป็นยี่ห้อเขา
เอ้ยเห็นหน้า
ทำเห็นหน้าที่เขาเรียกทำเห็น
ไอ้ ไอ้นี่
เห็นหน้าเป็นสีแดงเนาะเห็นหน้าออกสี
หน้าเขามีกาแฟผสม
เออ
แดง
แล้วก็คือจริงๆแล้วก็ไม่แนะนำหนึ่งบางที คุณจะดูผมดกดำสวยงามแต่ว่ามันไปทำร้ายหนังศีรษะคุณ
อืม
อืม
หรือเพราะว่าคุณต้องไปย้อมบ่อยๆเนี่ยถึงแม้จะเป็นสมุนไพรแต่สมุนไพรบางตัวมันก็ไม่ได้ถูกกับผิวหนัง
ใช่ใช่
มันอาจจะไปถูกกับผมคุณแต่ไม่ได้สามารถถูกกับผิวหนังและผิวหนังคุณในเหมือนกับว่ามันมีอะไรไปอุดรูเส้นผมหรือว่าผิวหนังหรือรูขุมขนของคุณเนี่ยแล้วมันออกหมดหรือเปล่า
อ่า ไปอุดตัน ไม่หายใจออกมาไม่ได้ล้างไม่หมด
มันหายใจมาไม่ได้นั่นคือผลเสียหรือบางครั้งใช้ไปบ่อยๆคุณอาจจะไปแพ้สมุนไพรขึ้นมาเพราะว่าบางอย่างถูกใช้จำเจเนี่ย
ล้างไม่หมด
มันถูกสะสม
สะสมสะสม
มันสะสม
วันนึงวันนึงมันก็ปุดขึ้นมาระเบิดแล้วมันก็เกิดกลายเป็นแพ้ไปก็ได้
อะไรอะไรที่มันจำเจไม่ดีอะนะ จำเจใช่ จำจำเจ๊จูได้ไหมที่มาออกรายการเราบอกว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าคนนี้ไม่มาคุณคุณทำไมไม่มา
อ่าเจ๊จูอ่ะ
ขึ้นเมนอยู่ค่ะ
แล้วคนรับบอกอยู่บนเมนน่ะเพราะว่าชอบย้อมผมแต่อันนั้น
เออ แต่อันนั้นอันนั้นเขายอมสี เขาไฮไล
ย้อมสีเคม
ย้อมแบีบย้อมแบบ
ท์สี สีทองสีเขียวสามสิบแปด
กัดสีใช่ไหม
เอ่อ
สี
เออเออ
สามสิบแปดสีเดินมาเป็น
ค่ะ
Bird of Paradise อย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวอย่าไป
โอ้โห
เราก็เลย
ย้อม
เดินมาบางทีเอ้ยนกตัวนี้สวยดีไม่ใช่เป็นเป็นคนเป็นคนเป็นคน
เมื่อกี้มีอยู่คนเดินไปเดินมาเราก็ย้อมเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยพวกพวกพวกผมจะเรียกว่าพวก Bird of Paradise
นะไปหาข้อมูลมาให้เขาบอกว่าสมุนไพรย้อมผมบางแบรนด์เนี่ยที่ผสมสมุนไพรที่เอ่ออาจจะผสมสมุนไพรที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและหนังศีรษะได้เขาบอกให้สังเกตดูเช่นพญามือเหล็ก
เห็นไหม
เขาบอกมันมีสตริกนิน
เออ
โอ้
มะเกลือมีสารไดออลไพรอลนะคะซึ่งเป็นพิษต่อประสาทตาทำให้ตาบอดได้ถึงแม้จะไม่เข้าตาโดยตรงก็ตาม
เนี่ยเห็นไหม ถึงคุณบอกว่าเป็นยาย้อมผมสมุนไพรเห็นไหมแต่ในยาย้อมผมสมุนไพรคุณก็ต้องไปโอ้โหมันละเอียดมากเพราะงั้นกรุณาอย่าที
นี่ไง เออ มะเกลือ
มะเกลือนี่ถือว่าเป็นสารกันบูดได้เลย พวกสมัยโบราณนะเวลาตัดน้ำน้ำตาลสดจากต้นตาลนะ
อ่า
เขาจะใส่ไอ้ไม้มะเกลือเนี่ยฝานมาฝานใส่ไปในกระบอกตั้งแต่วันแรกที่เขาตัด
อ่า
เพราะว่า น้ำตาลจากใครจะขึ้นกันทุกวันเพราะงั้น
ฮะ
จะได้ไม่บูด
เพราะจะได้ไม่บูดเพราะงั้นกว่าจะเก็บได้มันจะเป็นวันรุ่งขึ้น
อ่า
เอาแล้วเราก็กินเข้าไป กันบูด
แต่ว่ามันมันเป็นไม้ไง มันยังไม่ได้เข้ามาสู่กระบวนการสกัด
อืม
อ๋อ
มันจะเป็นว่าเอาไปอยู่ในน้ำเนี่ยแล้วมันก็จะกันไม่ให้น้ำหวานนะบูด
อ่ะอ่ะ
เพราะงั้นเรากินไม่ไม่เป็นไรเพราะเป็นพืช
ฮะ
อืม
เป็นพืชแต่ว่าเราไม่ได้นำสดๆจากกระบอกไม้ไผ่มาแล้วเรามาดื่มเลย
อ่า
ต้องไปต้ม
เขาไปกรองแล้วไปต้ม
เอ่อต้มอีก
เพื่อให้มันระเหยออก
ค่ะ
แต่ว่าเอาเป็นอะไรที่มันวิทยาศาสตร์แล้วมันซึมไปเป็นเนื้อเดียวกันคุณจะไปต้มยังไงมันไม่ออก
มัน
อืม
มันสกัดออกมาเป็นสารเข้มข้นไอ้ตัวเข้มข้นนั่นแหละเออน่าจะเป็นพิษแหละเออ
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละพอสมุนไพรสกัดมาเป็นสารเข้มข้นเพื่อไปเข้าสีแล้วเนี่ยเพราะงั้นเมื่อกี้บอกมีทั้งสติ๊กนินมีทั้ง
มะเกลือ
ไม้มะเกลือเนี่ยที่
อะไรอย่างเงี้ยพญามือเหล็กกับมะเกลือ
อืม
เขาบอกว่าเพราะนั้นก่อนจะเลือกผลิตภัณฑ์ปิดผมผมขาวที่เขาบอกว่าทำจากสมุนไพรอะไรต่างๆต้องศึกษาให้ดีนะคะว่าปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยจากสารเคมีหรือว่ามีสมุนไพรอันตรายหรือเปล่า
และข้อควรระวังเขาบอกถึงไม่ไม่ได้สัมผัสมันอาจจะเข้าไปทางรูผิวหนังเนี่ยแล้วไปเข้าทำประสาทตาทำให้ตาบอดได้อีก
อืมอืม
นี่ไง
เพราะมันไปถึงกันไง
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่เราเชื่ออย่างว่าถ้าอะไรที่ทำซ้ำๆๆๆอยู่งั้นบ่อยๆโดยมันผิดธรรมชาติเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นคุณ
เออ ก็ไม่เห็นจะต้องอายอะไร
พิริยาคุณพิริยา ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าใช้อันเดิมเนี่ยเรารู้สึกแพ้หรือเปล่าเอ๊ะวันหนึ่งมันอาจจะแพ้ก็ได้นะคะอาจจะเกิดอาการแพ้ก็ได้
วันนี้ไม่แพ้นะอาจจะสะ
ต่อไปแพ้ก็ได้สะสมนะคะ
สะสมไปสะสมไปแล้วเราจะแพ้สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่จริงก็ไม่เห็นจะต้องไปอายอะไรนะ
อ่ะ
มันมันเออมันเป็นเรื่องของสังขารน่ะ
ผมขาวเหรอ อาย
อายเหรอ
เออถ้าขาวก็อายนี่มียังไม่เยอะอะแต่แต่ถ้าเชื่อว่า
แล้วผู้หญิงผู้หญิงก็จะอาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เดินเดินอยู่มันต้องมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องย้อมผมเชื่อดิ
ผู้หญิงอะ
อืม ตอน
ผู้ชายด้วย
ผู้หญิงนั่นแหละผู้ชายด้วยไม่มีใครย้อมหัว
ผู้ชายด้วย
ตอนตอนอายุเท่าอาตักนะก็จะอายอายอย่างนี้แหละ
ขาว
พอแก่ๆแต่พอแก่ๆมาแล้วอ๋อเออ
แต่วันหนึ่ง ไม่ต้องย้อมแล้ว
เออ
ไม่ต้องละเดี๋ยวมันจะ
เออ
ใช่
grey handsome
เออ
จะ grey handsome grey
ไม่
เก
beauty
ไม่
รใช่เกร
ผมผม
grey grey grey
ผมกำลังกลับมองอย่างนี้ว่าพออะไรที่เป็นตัวตนของเราทำไมเราอายไม่รู้แต่ทำไมพอเห็นฝรั่งเนี่ยอายุสามสี่สิบเขาผมขาวอู้สวยจังเลย
เออ
เออ
grey hair มี grey hair มาแล้วสวยจังเลยผู้ชายคนนั้นหล่อจังเลย
แต่พี่หนิงอ่ะพี่หนิงนี่เป็นคนเดียวที่ไม่ให้ย้อม
ผมยอมตอนนี้
ไม่ไม่พี่ย้อมดำไม่ได้นะ
ไม่ผมไม่ผมไม่ได้ย้อมดำ
อ่า
เอ่อผมย้อมตอนนี้เนื่องจากการแสดงเท่านั้นเอง
เล่นละคร
อ่า
เอ่อเพราะว่ามันมาฉีดไงที่บอกอ่ะ
เกรมันสวยใช่ฉีดเอา
บอบอบอพอฉีดไปฉีดพอฉีดแล้วผมต้องสระทุกวันแล้วบางทีเลิกดึกมาอย่างเงี้ยแล้วหนังที่สระยังไม่แห้งแล้วผมนอน
อืม
อ่า
ไปแล้วผมเป็น
เปื้อนหมอน
แล้วแล้วผมมีเชื้อไงไม่ใช่เปื้อนหมอนผมมีเชื้อ
เออ
อื
เชื้ออะไรอ่ะ
เชื้อราไง
ม อื
อ๋อกลัวเชื้อ
เขาบอกว่า
ม
รา
สระผมแล้วเนี่ยแล้วมันแล้วมันยังถึงแม้จะเป่าแต่ว่ามันไม่ได้ลึกลงไปในรูผิวหนังเราไง
ครับ
มันก็จะมีน้ำขังอยู่แล้วเผื่อเรานอนทับไปแล้วอยู่ที่เดียวเป็นชั่วโมงกว่าจะพลิกตัวเนี่ยมันทำให้ชื้นหนังศีรษะทำให้เกิดเชื้อราได้
เออ
เชื้อราได้
อาจจะทำให้ให้เชื้อราเข้าสมองเข้าตาเข้าอะไรไม่รู้
อุ้ยตายยุ่งจริงๆ
โอ้ก็เลย
<laughs> ตัดหัวทิ้ง
<laughs>
<laughs> อ่ะก็
ตัดหัวตั้งเปลี่ยนหัวใหม่
อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมเป็นสมาชิกรุ่นใหญ่วัยเพลินได้ก็ลองดูติดตามช่องทางทุกช่องของเรานะคะแฟนเพจอะไรต่างๆ Facebook อะไรเราก็ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่ามีคำถามต่างๆก็ส่งมาได้เลยคุยเพลินเมืองไทยบอกไว้ด้วยนะคะแล้วท่านใดได้รับการออกอากาศนะคะสำหรับจดหมายเราจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ
อาจจะได้สาระมากสาระน้อยแต่ว่าเพลินทีวีคือสถานีที่ให้ความสุขกับท่านทุกนาทีนะครับถ้าหากว่าชอบแล้วรุ่นใหญ่อย่างเราก็บอกต่อๆไปด้วยแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันทุกวันเห็นหน้ากันทุกวันเป็นครอบครัวเพลินทีวีครับ
เป็นไงล่ะ สาระ ช่วยบอกต่อด้วย ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ
ครับ
นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้
ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับวัน
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
นี้ครับ
ครับสวัสดีค
ะ
สวัสดี
รับสวัสดี
สวัสดี
ครับพี่
ครับสวัสดี
ค่ะ
ตาครับสวัสดีครับพี่อาจารย์วิโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอเชิญแฟนๆรุ่นใหญ่ร่วมทำกิจกรรม ยิ้มรุ่นใหญ่ ด้วยการส่งภาพเดี่ยวรอยยิ้มของตัวเองในปัจจุบันนี้มาทาง Facebook ของช่องเพลินทีวีครับ
โดยระบุชื่อและจังหวัดและอย่าลืมวงเล็บมาด้วยว่ารายการคุยเพลินเมืองไทย
ภาพที่ถูกคัดเลือกมาออกอากาศในทุกวันศุกร์นะคะเจ้าของภาพก็จะได้รับรางวัลเป็นบัตรที่พักจากภูทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะจังหวัดอยุธยาสัปดาห์ละหนึ่งรางวัลค่ะร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
คุยเพลินเมืองไทย